สวัสดีครับ คนรักต้นไม้สวนอัยย์ลดาครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูองุ่นแปลงแรกแปลงทดลองของเรานะครับ นี่เป็นองุ่นตอตัดพันธุ์ ไว้มะระกาครับ เราพรุนกิ่งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่ก็เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดอกเริ่มตุ่มๆมาแล้ว พันธุ์ไว้มะละกาของเรานี่ก็ เราเอาตอตัดมาปลูกนะครับ จะนิยมปลูกกันแถวแถว สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ จะมีเยอะ ส่วน อีกต้นหนึ่งก็ พันธุ์เฟรมซิดเลต อันนี้ก็เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วครับ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงจะมองยากนิด นี่ครับ ดอก เห็นไหมครับ ดอกอยู่ตรงนี้ ดอกใหญ่พอสมควรนะครับ ต้นนี้จะใหญ่กว่าครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์เฟรมชีสเลตปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ใหญ่กว่า เป็นประเภทต่อตัดเหมือนกัน ส่วนใบมะละกาก็ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นนี้ก็ ไว้มะละกาเหมือนกันครับ แต่เราปลูกในเข่ง นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวหาดอกจะชัดให้ดูกันครับ นี่ครับ เห็นดอกไหมครับ ดูดอกนี้ครับ จะชัดเจนกว่านะครับ นี่ครับ นี่ออกดอกเยอะหน่อย ไว้มะละกาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นสุดท้ายกัน ที่เราพุนกิ่งไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ แบล็กโอปอนะครับ เป็นองุ่นดำ แต่ไร้เมล็ดนะครับ ผลใหญ่ ตัวนี้โดน เชื้อราทำลายเราเลยตัดแค่นี้ ได้ดอกมาหนึ่งช่อนะครับ อันนี้ เริ่มติดผลให้เห็นแล้วนะครับผลเล็กๆ อันนี้น่าจะโดน จิบเบอริลินเยอะไปหน่อย ม้วนช่อม้วนเลยครับ เป็นก้นหอยเลย สำหรับคลิปนี้ก็น่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีพัฒนาการอะไรเราจะ มาถ่ายให้ดูอีก ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ